เรื่องที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือการแตกสลายของภูเขาน้ำแข็ง A23A ครับ คือภูเขาน้ำแข็งลูกนี้เนี่ย ครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ แต่ล่าสุดมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากครับ 4,170 ตารางกิโลเมตร ตัวเลขนี้คือขนาดดั้งเดิมของภูเขาน้ำแข็ง A3A ตอนที่มันแยกตัวออกจากทวีปแอนตาร์กติกาครั้งแรกเลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1986 โน่นเลย เป็นพื้นที่ที่ โอ้โห กว้างใหญ่มากจริงๆ
ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพกันชัดขึ้นนะคะ ลองเทียบกับขนาดของกรุงเทพดู คือภูเขาน้ำแข็งลูกนี้เนี่ย มันเคยใหญ่กว่ากรุงเทพมหานครของเรามากกว่า 2 เท่าตัวเลยนะ
แต่ว่าสถานการณ์เป็นภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย มันก็อยู่ได้ไม่ตลอดไปครับ เพราะว่าล่าสุดขนาดของมันลดลงอย่างรวดเร็วมาก กราฟนี้จะทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ ดูสิครับว่าแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ ส่วนหลักของมันยังมีขนาดเกือบๆ 1,000 ตารางกิโลเมตร แต่พอมาถึงเดือนมกราคมปี 2026 ตัวเลขลดลงเหลือแค่ประมาณ 503 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง คือหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์เอง
เอาละครับ งั้นเรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันเลยดีกว่า จากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงสัปดาห์สำคัญของเดือนมกราคมปี 2026
เริ่มต้นที่วันที่ 8 มกราคมนะครับ ตอนนั้นตัวภูเขาน้ำแข็งส่วนใหญ่ยังดูสมบูรณ์ดีอยู่เลย มีแค่รอยร้าวเล็กๆ น้อยๆ แต่พอข้ามมาแค่วันเดียวครับ วันที่ 9 มกราคม เกิดการแตกหักครั้งใหญ่เลย มันแยกออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ แล้วหลังจากนั้นไม่ถึงสัปดาห์ พอถึงวันที่ 14 มกราคม ชิ้นส่วนทั้ง 4 ชิ้นนั้นก็แยกออกจากกันโดยสมบูรณ์ แล้วก็ลอยห่างกันออกไปเลยค่ะ
แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันแตกสลายเร็วขนาดนี้ จริงๆ แล้วมันมาจากปัจจัยทางธรรมชาติหลายอย่างเลยครับ ที่ทำงานร่วมกันพอดี
กลไกหลักๆ ที่สำคัญเลยเนี่ย เขาเรียกว่า hydrofracturing ครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือลองนึกภาพตามนะครับ พอน้ำซึมเข้าไปตามรอยแตกของน้ำแข็งใช่ไหมครับ มันก็จะไปสร้างแรงดันจากข้างใน แล้วก็ค่อยๆ ขยายรอยร้าวนั้นให้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายโครงสร้างทั้งหมดก็รับไม่ไหวแล้วก็พังทลายลงมาครับ
นอกเหนือจากนั้นนะครับ มันก็ยังมีปัจจัยเร่งอีก 3 อย่างที่มาเสริมกันพอดีเลย อย่างแรกก็คือกระบวนการ hydrofracturing ที่เราเพิ่งพูดถึงไป ที่มันทำให้โครงสร้างข้างในอ่อนแอลง อย่างที่ 2 ก็คือการที่ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมันเคลื่อนตัวเข้าไปในกระแสน้ำที่อุ่นขึ้นของมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ และสุดท้ายอย่างที่ 3 ครับ ก็คืออุณหภูมิของทั้งอากาศและน้ำที่มันสูงขึ้นในช่วงฤดูร้อนพอดี พอ 3 อย่างนี้มารวมกัน ก็เลยยิ่งเร่งให้การแตกสลายมันเกิดขึ้นเร็วอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละ
ทีนี้พอภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์มันแตกสลายไปแล้วเนี่ย มันส่งผลกระทบอะไรตามมาบ้าง เรามาดูกันต่อเลยครับ
1,439 ตารางกิโลเมตร นี่คือพื้นที่ทั้งหมดที่ตอนนี้เต็มไปด้วยเศษซากของ A23A ที่แตกออกมาครับ เพื่อให้เห็นภาพนะ พื้นที่ขนาดนี้เนี่ย มันเกือบจะเท่ากับพื้นที่ของกรุงเทพทั้งเมืองเลยนะครับ แน่นอนว่าผลกระทบที่ตามมาก็คือ เศษซากน้ำแข็งจำนวนมหาศาลที่กระจายตัวเป็นวงกว้างเนี่ย มันกลายเป็นอันตรายอย่างมากต่อเส้นทางการเดินเรือในแถบนั้นเลยครับ แล้วก็คงจะเป็นแบบนี้ไปอีกหลายเดือนเลยด้วย เรียกได้ว่าการแตกสลายของ A23A เนี่ย มันได้สร้างสภาพแวดล้อมใหม่ในมหาสมุทรที่ต้องคอยจับตาและเฝ้าระวังกันต่อไปครับ